อากาศร้อนมาก ถือซะว่าเป็นการเที่ยวทำบุญวันเกิดก่อนวันเกิดหนึ่งวัน คนเดียว วันนี้วันอาทิตย์ คนก็จะเยอะหน่อย So much people มาก โอ้ ซื้อกุหลาบให้ตัวเองในวันเกิด จ้ะ ซื้อของกันจ้า เราจะกลับห้องกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำขนมกัน เราจะมาเตรียมของเพื่อทำขนมนะคะ น่ารักไหม มีกระเป๋าด้วย ทาดา แจมสตรอเบอรี่ เดี๋ยวต่อไปเราจะมา บดตัว แครกเกอร์ เครื่องปั่นน่ารักไหม ก็ทำตัวฐานบิสกิตเสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำตัวครีมชีสที่เรา ทำเอง ปีนี้จริงๆก็อายุ ยี่สิบห้า วันสุดท้ายนะคะ วันพรุ่งนี้ก็คือคืนนี้แหละ ก็คือจะ ยี่สิบหก แล้ว อยากทำอะไรที่แบบว่าที่ไม่เคยทำ อยากทำขนมไปให้คนในทีม กิน ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า แต่ว่า ก็ทำด้วยใจก็หวังว่าทุกคนจะชอบ วันนี้ก็ได้ไป วัดนะคะ สองวัด จริงๆวัดอรุณเนี่ยคือมีโอกาสอะทุกปีวันเกิดนะคะ ก็ จะไป ขอพรนะคะ ในสิ่งที่ตั้งใจอยากจะทำในปีนี้นะคะ ให้สำเร็จเรื่องของทีมด้วยนะคะ อยากให้ทีม success แล้วก็ประสบความสำเร็จ ไปไหว้เพิ่มอีกหนึ่งวัดนะคะ ก็คือวัดกัลยาณมิตร เพื่อนบอกว่าให้ลองไปไหว้ดูมันจะช่วยส่งเสริมหรือว่าพวกพ้องนะคะ ที่เขาดีแล้วก็หวังดีกับเราก็ไปขอที่วัดนี้นะคะ ที่สนุกดีค่ะ ถึงแม้ว่า จะร้อนนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปทำตัว ครีมชีสกันต่อ สเตนเลสเอาไปแช่ฟรีซให้เย็นนะคะ แล้วก็ครีมชีส ที่ทำเองอีกแล้ว จริงแล้วอยากจะบอกว่า จริงๆคือตามสูตรตัว วิปปิ้งครีมนะคะ จริงๆเขาก็ต้องมีสัดส่วนนั่นแหละ แต่ว่าเราบอกแล้วนะคะว่าเราใช้ใจตวง ไม่ใช้วิปครีม สองร้อยมิลลิลิตรค่ะ ครีมชีสเราจะไม่ใช้นะคะ แบบประมาณ สรุปนะคะ ตีไม่ขึ้นเพราะว่าวิปครีมไม่เย็น วิปครีมไปแช่ freeze แบบนึงนะคะ ขึ้นแล้ว ปิด มันเนื้อกรีกโยเกิร์ต แบบ แน่นมาก
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ปีนี้ขอให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุด เพราะว่าผ่านครึ่งชีวิตมาเสี้ยวหนึงนะผ่านมาเสี้ยวชีวิตแล้วปีนี้ต้องสำเร็จติด เอ็ม ดี อาร์ ที รวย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 
ทำได้ตามที่ตั้งใจ ขอให้มีพลังอยู่กับตัวเองตลอดเวลา ขอให้โชคดี Happy birthday to you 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 ไม่เป็นไร